หลายคนบอกว่าอยากเดินทางไปท่องเที่ยวยังประเทศจีน ตอนนี้เขามีการฟรีวีซ่าให้แล้วนะคะ
ค่ะ
โดยทางรัฐมนตรีต่างประเทศทั้งไทยและก็จีนค่ะ มีการลงนามฟรีวีซ่า ผลบังคับใช้ตั้งแต่ 1 มีนาคมปี 2567 เป็นต้นไปค่ะ โดยย้ำว่าไทยและจีนไม่ใช่อื่นไกลเป็นพี่น้องกันค่ะ เมื่อวานนี้ที่กระทรวงการต่างประเทศนายปานปรีย์พหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะ ให้การต้อนรับนายหวังอี้ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลาง ด้านการต่างประเทศพรรคคอมมิวนิสต์จีน และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศทั้งสองได้ร่วมการประชุมกลไกการหารือระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไทยและจีนครั้งที่ 1 ซึ่งถือว่าเป็นก้าวสำคัญของทั้งสองประเทศด้วย เป็นการส่งเสริมความร่วมมือในทุกมิติ โดยที่ประชุมค่ะยังได้มีการแลกเปลี่ยนมุมมองสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในภูมิภาค ทั้งนี้ตามความตกลงที่ทั้งสองฝ่ายได้เห็นพ้องจะมีการสลับกันเป็นเจ้าภาพในการหารืออย่างน้อยครั้งละ 1 ปี จากนั้นค่ะทางรัฐมนตรีทั้งสองก็ยังได้ร่วมกันลงนามความตกลงว่าด้วยการยกเว้นการลงตราวีซ่าสำหรับผู้ที่ถือหนังสือเดินทางธรรมดาและหนังสือเดินทางกึ่งราชการรวมถึงเอกสารสำคัญ การลงนามสัญญาเช่าที่ราชพัสดุเพื่อใช้เป็นที่ทำการและเป็นบ้านพักของเจ้าหน้าที่สถานกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนในจังหวัดขอนแก่นและก็จังหวัดเชียงใหม่ด้วยสำหรับการลงนามความตกลงว่าด้วยการยกเว้นการลงตราสำหรับผู้ที่ถือหนังสือเดินทางธรรมดานะคะและก็ผู้ที่ถือหนังสือเดินทางกึ่งราชการในการเดินทางเข้าออกหรือว่าผ่านแดนของทั้งสองฝ่ายค่ะก็มีระยะเวลาในการพำนักตั้งแต่ครั้งละไม่เกิน 30 วันแล้วก็จะมีผลบังคับใช้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมนี้เป็นต้นไปค่ะ
เราถือว่าความตกลงนี้เป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพไทยจีนที่มีมายาวนาน และความไว้เนื้อเชื่อใจในทุกระดับ ผมมั่นใจว่าหลังจากนี้ไปการเดินทางไปมาหาสู่ระหว่างประชาชน ทั้งเพื่อการท่องเที่ยวหรือติดต่อธุรกิจต่างๆ จะเป็นไปอย่างสะดวกสบาย ช่วยกระตุ้นภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของทั้งฝั่งไทยและจีนได้อย่างแน่นอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 2568 คือปีหน้า จะเป็นโอกาสพิเศษยิ่งที่ไทยกับจีนจะได้เฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปี ของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน เพื่อให้ความร่วมมือที่ใกล้ชิดอยู่แล้วแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในทุกระดับ
ขณะเดียวกันค่ะนายหวังอี้ก็ยังกล่าวด้วยว่าจีนก็ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาความสัมพันธ์กับไทยค่ะโดยในปีหน้าปี 2568 ก็จะครบรอบ 50 ปีแล้ว การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกัน ก็ขอชื่นชมที่ไทยมีการยึดมั่นในหลักการจีนเดียว โดยเชื่อมั่นว่าการยกเว้นวีซ่านั้นจะนำมาสู่การแลกเปลี่ยนการเดินทางระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศด้วย ก็จะทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางมาเยือนประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น ส่วนจีนเองก็พร้อมที่จะเชิญเพื่อนๆชาวไทยมายังประเทศจีน มาสัมผัสวิถีชีวิต มาสัมผัสชีวิตประจำวันของประเทศจีน มาพูดคุยกับประชาชนจีนที่มีนิสัยดี จีนไทยก็ไม่ใช่อื่นไกลค่ะ เป็นพี่น้องกัน นอกจากนี้ทั้งสองฝ่ายก็ยังเห็นตรงกันที่จะเร่งพัฒนาโครงการก่อสร้างรถไฟจีนไทยภายใต้แนวคิดการพัฒนาเพื่อการเชื่อมโยงระหว่างจีนลาวไทย เป็นการสร้างเส้นทางตรงกลางของเทรนเอเชียเรลเวย์ให้เสร็จให้เร็วที่สุด โดยทั้งสองฝ่ายก็กำลังจะมีการลงนามความตกลงในการส่งสินค้าในการส่งออกซึ่งกันและกัน โดยฝ่ายจีนค่ะก็มีความยินดีที่จะมีการนำเข้าผลผลิตทางการเกษตรจากไทยมากยิ่งขึ้นด้วย และพร้อมที่จะสนับสนุนให้บริษัทของจีนมาลงทุนในประเทศไทย โดยเฉพาะเรื่องของรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เศรษฐกิจดิจิทัล และก็เศรษฐกิจสีเขียวด้วย อีกทั้งค่ะก็ยังเห็นตรงกันนะคะ เกี่ยวกับความร่วมมือในการบังคับใช้กฎหมายด้านความมั่นคง เพื่อร่วมการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การพนันออนไลน์ แล้วก็การค้ายาเสพติดด้วยนะคะ ขณะที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ มีการโพสต์ลง X หรือว่า Twitter ว่าไทยจีนมีการลงนามความตกลงฟรีวีซ่าเป็นก้าวสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างไทยแล้วก็จีน แล้วก็จะมีผลอย่างมากต่อการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการค้าหรือว่าการลงทุนนะคะการท่องเที่ยวระหว่างกันก็จะดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ส่งผลถึงรายได้จากนักท่องเที่ยวที่ส่งตรงมาถึงพ่อค้าแม่ค้าในประเทศไทยด้วยนะคะ